เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง แล้วก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างที่เรียกได้ว่าเป็นอมตะหรือทำลายไม่ได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงภูมิปัญญาโบราณที่ตอบคำถามสุดทึ่งนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรที่กลืนกินได้ทุกสิ่ง ไฟที่เผาผลาญทุกอย่างจนวอดวาย หรือแม้กระทั่งความตายที่ไม่มีใครหนีพ้น พลังมหาศาลขนาดนี้ ยังจะมีอะไรที่พวกมันทำลายไม่ได้อีกหรอ นี่แหละครับ ปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสิ่งที่เป็นอมตะ เราต้องมาทำความรู้จักกับคู่ปรับของมันกันก่อน นั่นก็คือ 3 สุดยอดพลังแห่งการทำลายล้าง ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรในโลกนี้ต้านทานได้เลยครับ พลังแรกเลย มหาสมุทรครับ โอ้โห ความยิ่งใหญ่ของมันนี่น่าเกรงขามจริง ๆ นะครับ สามารถโอบล้อมแล้วก็กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างให้จมหายไปใต้เกลียวคลื่นได้อย่างง่ายดายเลย พลังที่ 2 ก็คือไฟ พลังแห่งการเผาผลาญที่เปลี่ยนทุกสิ่งที่มันสัมผัส ให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตา เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างที่แบบว่าสมบูรณ์แบบจริง ๆ และสุดท้ายครับ พลังที่ไม่มีใครหลีกหนีได้พ้น นั่นก็คือความตาย หรือพญามัจจุราช ที่เป็นจุดสิ้นสุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เป็นสัจธรรมที่แน่นอนที่สุดแล้ว เอาละครับ แม้ว่าพลังทำลายล้างทั้ง 3 อย่างนี้จะดูยิ่งใหญ่แล้วก็น่ากลัวสุดๆ แต่เชื่อไหมครับว่า ภูมิปัญญาโบราณกลับบอกเราว่า มีอยู่ 3 สิ่งครับ ที่พลังเหล่านี้ไม่สามารถแตะต้องได้เลยแม้แต่นิดเดียว อย่างแรกเลยก็คือ สัจจะหรือความจริงแท้ครับ คือต่อให้มหาสมุทรจะทรงพลังแล้วก็ลึกล้ำแค่ไหน ก็ไม่อาจกลืนกิน หรือบิดเบือนความจริงไปได้ ความจริงก็ยังคงเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ อย่างที่สองคือบุญ หรือผลแห่งการทำความดีนั่นเองครับ เพราะว่าบุญเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังงานดีๆ ที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีรูปร่าง เพราะฉะนั้นไฟที่ว่าร้อนแรงที่สุดในโลก ก็เลยไม่สามารถเผาทำลายผลแห่งกรรมดีที่เราได้สั่งสมเอาไว้ได้เลยครับ และสิ่งสุดท้ายที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ก็คือชื่อเสียง คือถึงแม้ชีวิตของเราจะจบลง แต่ชื่อและก็เรื่องราวการกระทำของเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันจะยังคงถูกพูดถึง ถูกจดจำต่อไป ไม่มีวันตายไปจากโลกนี้เลย พอฟังแบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะสร้างสิ่งที่เป็นอมตะเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเองได้ยังไงล่ะ เรื่องนี้มีคำตอบที่ชัดเจน แล้วก็นำไปลงมือทำได้จริง ๆ ด้วยครับ และนี่ก็คือแผนที่นำทางง่าย ๆ 3 ข้อ ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างสิ่งอมตะเหล่านี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเองครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการรักษาคำพูด ซึ่งก็คือการสร้างสัจจะนั่นเองครับ เริ่มต้นง่ายมาก ๆ ด้วยการเป็นคนพูดจริง ไม่โกหกหลอกลวงใครเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว หรือตำแหน่งอะไรก็ตาม ขั้นตอนที่ 2 คือการหมั่นทำความดีอย่างต่อเนื่องครับ ลองนึกภาพเหมือนการหยอดกระปุกทุกวันนะครับ การสร้างบุญก็เหมือนกันเลย คือการทำความดีให้เป็นนิสัย จนมันกลายเป็นพลังงานบวกที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้ และขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการรักษาชื่อเสียงของเราเอาไว้ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ แล้วก็ระมัดระวัง ไม่ทำอะไรที่จะทำให้ชื่อเสียงของเราต้องด่างพร้อย เพราะนี่แหละครับ คือมรดกที่จะคงอยู่ตลอดไปจริงๆ ซึ่งการปฏิบัติตามแนวทางทั้ง 3 ข้อนี้ ไม่ใช่แค่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นการยกระดับจิตใจของเราเพื่อเป้าหมายที่สูงขึ้นไปอีกด้วย การรักษาสัจจะ การสั่งสมบุญ และการสร้างชื่อเสียงที่ดีงาม ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนตนเอง ที่เรียกว่าไตรสิกขาครับ ซึ่งจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต ดังนั้นนะครับ จึงขออวยพรว่า ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสาร และได้รับความสุขอันยอดเยี่ยมโดยพลันครับ